สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ วันนี้ผมจะพามาดูของสวยๆงามๆอีกหนึ่งคันครับ อันนี้ก็โอ้ถือว่าได้รับความนิยมสูงเหมือนกันครับสำหรับรถขุดขนาดเล็กหรือขนาดกลาง เป็น Sumitomo ครับ SH 130ครับ เป็น F6 ครับตัวนี้ เจนล่าสุดเลย ใช้งาน 6,000 กว่าชั่วโมงครับ ราคาเปิดที่1,950,000 บาทครับคันนี้โอ้ผมว่าสำหรับราคานี้คุ้มนะครับ 1,950,000 บาทครับเดี๋ยวรถเรียบๆไปเลย PM น่าจะ 7,000 นะครับคันนี้ สวยครับ องเฟรมนี่สวยเปี้ย สติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ โอ้เละนะนี่โอ้เละมากครับ ดูครับอกเฟรมสนิมยังไม่มีครับ เฟรมยังดำครับเฟรมในเนี่ยนี่ครับ เฟรมหนาปึ๊กเลยเหลี่ยมสันอยู่ครบสติกเกอร์ใช่ไหมสติกเกอร์อกอยู่ครบสองล้อนำโซ่ไม่ยืดครับ ใบหนาไม่หักไม่งอ สีสัน body สวยครับ เดิมๆเลยครับ ดูครับเฟรมยังดำนะสีเฟรมยังติดอยู่นะครับเนี่ยเห็นดำๆเนี่ย ดูใบครับคมกริบหนาครับ อันนี้ดูปั๊มนี่ครับรถ 7,000 ครับสายปิ้งครับหัวสาย มาร์กเดิมทุกจุด ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนี่เป็นช่องระบายอากาศครับ ชุดกรองโซล่ากรองเครื่องอยู่ข้างนอก service ง่ายครับ ปั๊มก็เป็นคาวาซากิ K7V ครับนี่ครับ K7V 63เป็นปั๊มด้วยกันกับ104นะครับ ตัวนี้ถือว่าประหยัดน้ำมัน โอ้ประหยัดมากครับรุ่นนี้ เร็ว ข้อดีของเขาครับรุ่นนี้เร็ว แรง นุ่มนวลแล้วก็ประหยัดครับ control นุ่ม smooth ดีขับดีมาก คือเอางี้คือความเห็นส่วนตัวนะครับผมว่าขับดีกว่า140อีกรุ่นนี้ arm ยาวกว่าครับพุงกี้เท่ากัน แต่ช่วงล่างจะสั้นกว่า104ครับเพราะ104เป็นช่วงล่าง LC เป็น carrier 2ตัวนี่ carrier ตัวเดียวครับนี่ที่จุดด้อยกว่า104 แต่ว่าเรื่องความเร็วความประหยัดครับ ประหยัดกว่า104ครับ ตามที่ผมลองมา แล้วก็สอบถามจากผู้ใช้จริงมา รถที่นี่มีตั้งแต่พวก Mark Five Mark T 135 140ก็มีมา Hitachi ZX ก็มี Sumitomo ก็มีก็คือเขาลองหมดทุกอย่างครับอยู่นี่ เป็นบ้านพี่ชายผมดัง กำแพงแสนนครปฐม นี่ครับ body สีตูดเลี่ยมๆเลยครับ รถบ้านนี้รักษาดีครับ เจ้าของเน้นรักษารถอย่าง แบบโอ้สุดยอดครับ หน้าลุงหน้ารถต้องเลี่ยมครับ รถต้องสะอาดครับ ตูดนี้ ต้องรักษาตูดครับขับรถที่นี่ ไม่รักษาตูดอยู่ไม่ได้ครับ ลูกพี่ชอบตูด ชอบตูดสวยๆลูกพี่บอก6,000 กว่าชั่วโมงเลยนะครับคันนี้ พุงกีก็กีใหญ่ครับ ดูครับ บูชสลักนี่ก็พวกบูชอาร์มบูชทุกนี้ยังแน่นครับ แต่ก็จะมีขยับอยู่นิดนึงครับ ที่พุงกีนิดเดียว พุงกีก็ยังหนาครับ ไม่บาง ทรงยังได้ครับ ทรงเดิมเลย ปูมาไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับ สีสัน body ก็ยังเดิมดีครับ สวย ให้ดูชุดแพรครับ นี่ครับรักษาไหมครับ นี่ห้องนี้ไม่มีใบไม้ไม่มีอะไรเลยห้องสวิงเนี่ย รักษาดีมากครับ มาร์คหัวสายเดิมๆครับ สายเดิม หมดเลยครับ นี่ครับ PM ยังเหลือนะครับ PM 7,000นะครับคันนี้ ซื้อไปก็เติมน้ำมันใช้งานเลยครับ เพราะบริษัทดูแลให้ครับ ครับ น่าเจ้าของ ส่งเสียงมาแล้วครับ บอกซื้อเต็มราคา PM ไปกันเลย 9,000 ชั่วโมงครับ เครื่องนี้แห้งเก๊กครับ เป็น Isuzu 4JJ ครับ ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดครับ นี่ครับ บล็อก CJJ ครับ ตัวนี้จะเครื่องเจนนี้จะอยู่กับ ชุด 140 รุ่น 11 ของโกเบนะครับนี่แต่ว่า Sumitomo วางมาตั้งแต่ F5 แล้วครับ Sumitomo วางมาก่อนโกเบ ประหยัดมากครับ ชั่วโมงหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ7 ลิตรกว่าครับ น่าจะประมาณ 7.5 หรือ 7.7 นี่แหละ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวปิดครับ สวยจริงครับคันนี้ คันนี้มี Sumitomo ทั้งหมด มี F6 อยู่3คันครับ มีคันหนึ่ง 3,000 ชั่วโมง แล้วก็มีอีกคันหนึ่งไม่น่าจะถึงพันมั้งคันนี้ จอดอยู่ข้างหน้า แล้วก็มี F5 1คัน Hitachi ZX 120ครับ1คัน แล้วก็เป็น SK 135โอ้รถเยอะครับบ้านนี้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น Sumitomo ครับ เพราะว่า เวลา คือมันตอบโจทย์ คนแถวนี้ครับ ตอบโจทย์ได้ดี ดีมากๆครับ <coughs> นี่ครับ บูมอาร์มซีลกระบอกไม่เคยแกะครับ ทำไมผมถึงบอกตอบโจทย์ได้ดีครับแถวนี้ก็เพราะว่า หนึ่งก็ทำงานบ่อครับ ทำงานบ่อ ก็ต้องใช้เป็นอาร์มพิเศษครับ แล้วก็ทำงานชั่วโมงชั่วโมงก็ไม่ได้ ราคาไม่ได้สูงมากครับก็ต้อง save เรื่องน้ำมัน ทำงานชั่วโมงต้อง save น้ำมันก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ครับเรื่อง save น้ำมัน ตอบโจทย์ได้ดีเลยครับ ให้ดูภายในครับ นี่ขนาดคนขับไม่ได้อยู่เช็ดหน้าวันนี้ยังเรียกมาทางนี้ครับ ดูสิ ถือว่ารักษารถดีครับ รถบ้านนี้ เขาจะเน้นเรื่องภายใน คือหลักๆคือเน้นเรื่องความสะอาดครับ เน้นการรักษารถเป็นหลัก ตรงนี้นี่รอยของผมนะครับนี่ไม่ใช่ของเขานะ พอดีรองเท้ามันเปิดขึ้นมาครับ แล้วก็ผมใส่รองเท้า ผมเลยถอดไม่ได้ครับก็เลย ถอดแล้วก็เอารองเท้าวางไว้ตรงนี้ครับนี่ ถอดรองเท้าวางไว้ตรงนี้มันก็เลยเปิดตรงนี้ครับ แต่ของเขาไม่เปิดนะเขาทำมา เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ ให้ดูลูกเล่นของเขา control เขานี่นุ่มมากครับ นุ่มดี แต่ก็ไม่เบาจนเกินไปครับถ้าเบาจนเกินไปก็มันจะร้อนๆมือ นี่ครับ 6,400 ชั่วโมงครับ นี่ก็จะเป็นชุดโหมด ในการเล่นครับ เขาเรียกอะไรอะ โหมดการทำงานครับมันก็มีโหมดมีอยู่3โหมดครับโหมด A โหมด H โหมด S H P A S P นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องเสียงวิทยุ ที่เปิดไฟเปิด สัญญาณ จุบุหรี่ข้างหลังก็โอ้นั่งอยู่คนหนึ่งสบายๆเลยครับ เนี่ย ข้างในก็ภายใน กว้างขวางครับ นั่งสบายนอนสบาย พวกนี้ก็จะเป็นโหมด ลูกเล่นการทำงานแต่ผมก็ ไม่ค่อย ชำนาญมากครับ Sumitomo เพราะว่ารุ่นนี้ยัง ไม่ได้เล่นแบบเป็นจริงเป็นจังครับก็ ส่วนใหญ่ผมเคยขับแต่ F5 ครับ F6 นี่ก็เพิ่งจับอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งเองครับ แต่รู้ว่าขับดีครับลองแล้ว เพราะว่าผมก็ลองรถมาหลายรุ่นครับ ก็ลองรถมาหลายรุ่นหลายคันครับ ก็พอจะเล่าสู่กันฟังได้ครับ พอที่จะ บอกต่อได้เป็นกระบอกเสียงได้อีก นี่ครับ คันเร่งนะครับ เบาสุดนะครับนี่คือเบาสุดแล้ว เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับ ลองให้ดูแบบอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดรถ Sumitomo ระบบดีครับผ่อนเครื่องสุดอย่างเงี้ย โยกได้ปกติหมดเลยครับเร็วด้วยเนี่ย มันจงโยกได้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดคันไหนโยกไม่ได้หรือกระตุกนี่ก็ต้องได้เช็คหน่อยแล้วครับ แต่คันเนี้ย ผ่อนเครื่องสุดนะครับดูตัวดงตัวเดินครับ พอทำงานปกติครับพอดังปกติ เดี๋ยวดูข้างนี้กันบ้าง เดินคู่ ฉีกตัวได้ บิดตัวได้ครับ นี่ครับถ้าเกิดรถระบบสมบูรณ์นะครับ ลองรถอันดับแรกต้องลองที่เครื่องเบาก่อนครับ อย่าเพิ่งไปเร่งเครื่องครับ นี่ครับ ไม่ใช่ทำงานตัวเดียวได้นะครับทำงานร่วมได้ปกติเลยครับเนี่ย นี่คือ ขากล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ นี่คือลองให้ดูเลยนะครับ ว่ารถระบบสมบูรณ์เนี่ยต้องขับแบบนี้ครับ ลากได้ทำงานร่วมได้ อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับยังไงก็ กราบขออภัยด้วย นี่ครับ เลี้ยงบุกี้เลี้ยงอาร์มได้ครับเนี่ยรถระบบสมบูรณ์ครับ ต้องขับประมาณนี้โอ้โหเวียนหัวซะนอกคนดู เดี๋ยวผมจะลงไป เดี๋ยวผมจะลองแบบ เร่งไปทีละโหมดครับ เริ่มจากโหมด A โหมด H แล้วก็โหมด SP ครับ ว่าความเร็วแต่ละโหมดจะแตกต่างกันไหม ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะลองระบบการทำงานคร่าวๆให้ดูครับ ว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็นระบบการทำงานคร่าวๆครับของเจ้า Sumitomo ครับ SH 130 F6 หรือ F6 โอ้ระบบ สุดยอดมากครับ คือ การทำงานทั้งหมดมัน balance ดีครับ เวลา ดึง arm เข้าพร้อมยกบูมเนี่ย เวลาเราเหมือนลอกหน้านาหรือเรารีด slope เนี่ย คือ control มัน smooth มากครับ คือมันปกติ arm พิเศษอะถ้าเกิดเราถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะครับ รุ่นเก่าๆหน่อย เวลาเราลากมาพร้อมกัน arm จะเข้าไวกว่าครับ จะทำให้ arm กินดิน เราต้องจากที่เราต้องจะเลี้ยง arm เราก็ต้องจากที่เราจะเลี้ยงบูมนะครับ เราต้องกลับไปเลี้ยง arm แทน ปกติคนเราครับนิสัยขับรถก็คือ มันจะต้องผลัก arm เข้าสุดแล้วก็ค่อยยกบูมเลี้ยงเอาแต่ตัวเนี้ย แต่พอมาใส่ arm พิเศษปุ๊บ ต้องเลี้ยงกลับกันครับ ต้องมาเลี้ยง arm ครับ ต้องเลี้ยง arm แทน ยกบูมเข้าสุดแล้วค่อยเลี้ยง arm เอาแต่ตัวเนี้ยครับ smooth มาก ยกเข้ามาทีเดียวสองพร้อมกันได้เลย เหมือนขับ arm ธรรมดาเลยครับ ไม่เหมือนขับ arm พิเศษเลย นุ่มไวสัมผัสดีครับ ได้ตามสั่งเลยครับ เวลาขับ คือระบบเขานี่ถือว่าออกแบบมาโอเคเลย อัตราการประหยัดก็ประหยัดเลยครับ รุ่นนี้แนะนำครับ รุ่นนี้แนะนำเลย ผมว่าโอเคเลยครับ ราคาคันนี้ครับ คันนี้เปิดราคาที่1,950,000 บาทครับ ย้ำนะครับ1,950,000 บาท ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0611234230 นะครับ ย้ำอีกทีครับ 0611234230 ครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนนะครับ จังหวัดนครปฐม ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเบอร์ผมโดยตรงเลยครับ อยากเข้าดูรถก็ติดต่อได้เลย รถทำงานตลอดครับ พอดี ช่วงนี้ฝนตกหน่อยครับ ก็เลยยังไม่ค่อยได้ออกงานครับ ก็วันนี้มีออกงานไป2คันครับ ที่เหลือจอดอยู่นี่1 2 3 4คันครับ Sumitomo 3คันครับ แล้วก็ฮิตาชิ1คัน เป็นรถนี่เป็นรถพี่ชาย ผมเองครับ อยู่อำเภอกำแพงแสนครับ รถบ้านนี้แนะนำครับ รถสวยทุกคันครับ แต่ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ